สวัสดีครับ วันนี้อย่าลืมไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ผ่าน7หน่วยงานด้วยกันนะครับ สิทธิประโยชน์ของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีเยอะมากมายนะครับผมสามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 19 ตุลาคมนี้นะครับผมหน่วยงานที่ลงทะเบียนก็มีธนาคารกรุงไทยธกสธนาคารออมสินสำนักงานการคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตนะครับหรือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้นะครับ สามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับ คนเก่าที่มีบัตรสวัสดิการอยู่แล้วนะครับ และคนใหม่ต้องลงทะเบียนใหม่หมดทุกคนนะครับ ต้องลงใหม่ทุกคนนะครับผม ส่วนผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะครับ จะต้องมอบอำนาจนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะจัดลงพื้นที่ให้บริการถึงบ้านท่านเลยนะครับผม และในส่วนของขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับผมในกรณีที่มีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวนะครับ 1ก็คือตัดสินสถานะตัวเองว่ามีหรือไม่มีนะครับ 2ก็คือวางแผนช่องทางการลงทะเบียนนะครับ ว่าหน่วยงานของรัฐหรือเว็บไซต์นะครับผม 3ก็คือเตรียมเอกสารบัตรประชาชนนะครับ สำหรับคนมีครอบครัวแล้วนะครับ ให้ครอบครัวเซ็นเอกสารที่บ้านก็ได้นะครับ ลงทะเบียนพร้อมกัน 5 กันยาถึง 9 ตุลาคม 65 นี้นะครับผม ในกรณีที่มีครอบครัวหมายถึงว่ามีการจดทะเบียนสมรสนะครับ ส่วนกรณีที่ไม่มีครอบครัวหมายถึงว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับผมนี่ก็คือข้อมูลนะครับ แล้วก็ในการลงทะเบียนนะครับ ไม่มีครอบครัวนะครับ สามารถลงผ่านเว็บไซต์ได้เลยครับ ส่วนถ้ามีครอบครัวแล้วนะครับ ต้องไปลงทะเบียนที่หน่วยงานของรัฐทั้ง 7 หน่วยงานนะครับ ส่วนผู้ป่วยผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะครับ รอที่บ้านนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะมาลงทะเบียนให้นะครับ คุณสมบัติ 8 ข้อของผู้ที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็มี 1 อายุ 18 ปีบริบูรณ์นะครับ สัญชาติไทยนะครับ ไม่เป็นบุคคลต้องห้ามนะครับ รายได้ไม่เกิน 100,000 ต่อครอบครัวนะครับ แล้วก็เงินฝากไม่เกิน 100,000 นะครับ ผู้ที่กู้ซื้อบ้านไม่เกิน 1.5 ล้านนะครับ ซื้อรถไม่เกิน 1 ล้านนะครับ ต้องไม่มีบัตรเครดิตที่ดิน 1-10 ไร่นะครับ ไม่ต้องมีนะครับ ใครที่ลงได้บ้างนะครับ คือทุกคนสามารถลงทะเบียนได้นะครับ ลงทะเบียนแล้ววันศุกร์นะสัปดาห์ถัดไปนะครับ ก็จะมีการประกาศผลการคัดกรองทางเว็บไซต์ ว่าได้กรอกสถานะครอบครัวว่ามีหรือไม่มีถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องก็รอยืนยันตัวตนอีกทีหนึ่งนะครับ